เฮ้ย เอ้าหายไปไหนวะ หายตัว หายไปได้ยังไงวะเมื่อกี้นี้ ไอ้เหี้ยผีหลอกกลางวันแสกๆเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับผมฟอนต์คนเดิมในรายการฟอนต์ซียูแล้ว อะไรมึงเนี่ย วันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม War Thunder Mobile กับรถถังKV2 กันอีกนะครับ วันนี้ก็เอา KV2 กลับมาเล่นเหมือนเดิมอ่ะเพราะรถถัง คันอื่นผมรู้สึก มันไม่ถึงใจอ่ะ มันไม่ได้ยิงแบบ ยิงเสร็จปุ๊บล้างโคตรอ่ะมันต้องเป็นคันนี้เท่านั้นอ่ะ มันต้องเป็นคันนี้เท่านั้นนะเว้ยที่จริงผมมีรถถังประเทศอื่นด้วยนะอย่างเช่นไทเกอร์เยอรมันแพนเซอร์เยอรมันทีเอ้ยไม่ใช่ทีดิ M4A2 อเมริกาผมมีนะแต่ผมไม่ได้เล่นผมขอเล่น KV2 ก่อน มันตาตึงใจอยู่ผมอยู่เลย เรียบร้อยไทเกอร์อีกแล้ว <laughs> ล่าแต่เสือไว้เกมนี้ เฮ้ยเพื่อนตายไปแล้ว มันเสียเปรียบเรื่องการบรรจุกระสุนก็จริงนะเว้ยคุณผู้ชมไอ้ KV2 แต่ผมก็ยังรู้สึกรักอยู่ดีอะคันนี้ เอ้า โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นเกมใหม่นะเริ่มเกมใหม่เลย เมื่อกี้ผมไม่จอดเมื่อกี้ผมประมาทเองแหละผมไม่จอดรถในที่ที่ไม่ควรจอดเลยผมไม่จอดในที่จอดคนชราก็เลยโดนยิงเลยเมื่อกี้นี้ไม่เกี่ยว โอเคเมื่อกี้ผมประมาทเองแหละผมไม่จอดแบบไม่ดูตามมาตาเรือ จอดแบบโคตรเปิดจุดอะเมื่อกี้นี้โดน KV ฝั่งนู้นสวนมาเลยเมื่อกี้นี้ ยิงได้ปะวะระยะนี้ ปืนมันติดอะ เล็งไม่โดน ได้ปะวะตอนนี้ เรียบร้อยระเบิดไปแล้วไปเลยที่34ลุยมัน ยิง เฮ้ยมี KV2 เพื่อนแทงป่ะเพื่อนขึ้นหน้าไปแล้ว ยอมไม่ได้ ปล่อยให้เพื่อนเทไม่ได้อะไรต้องเทกว่าเอาตรงนี้ก็มี KV2 ตรงนี้โคตรอันตรายเลยของรถถัง KV2 อันน่า รอดตัวนะมึง กูบรรจุไม่เสร็จเฉยๆแค่นั้นแหละ เรียบร้อยประมาทมึงเฮ้ย อันน่ะ โอ้โห KV2 ด้วยเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวถอยกลับมาทัน ถอยกลับมาไม่ทันก็ระเบิดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยเพราะจอดโคตรนิ่งอะ ไปถึงผมอะ จะยิงได้ป่าวะ มันจะโดนข้างหน้าเล่นป่าวะน่ะ เอาอะไรวะ เมื่อกี้ผมหยิบอะไรวะ ถังแก๊สเหรอ ทำแล้วถังกระเด้งเลยเมื่อกี้นี่ เสร็จยังวะเนี่ย โอเคทำเสร็จแล้ว ทำไมด้านข้างมันแหว่งงี้วะเนี่ย เพราะโดนระเบิดเหรอ เกมไม่ได้บั๊กใช่ไหม เอาปืนเสีย เสียดายว่าปล่อยควันสโมก ปล่อยควันสโมกแบบรถถังเยอรมันไม่ได้วะ เฮ้ย เอ้าหายไปไหนวะ หายตัว หายไปได้ยังไงวะเมื่อกี้นี้ ไอ้เหี้ยผีหลอกกลางวันแสกๆเลย เควีโทมาแล้วยิง ยังไม่เป็นไรอีกเหรอ KV2 กิน KV2 ไม่ลงว่ะ กินไม่ลงติดคอ ไม่ใช่กินไม่ลงอย่างนั้นไอ้สัตว์ เอาว่ะเล่นมุกเองตบมุกเองเฮ้ยมัน เอ้ยโคตรเปรี้ยวอ่ะ แม่งวิ่งบุกมาอย่างนี้เลย ระวังตายนะ วิ่งบุกมาอย่างนี้ตายนะ เปลี่ยนองศารถถังก่อน จะรอดหรือจะเน่าไหนดูดิ หายไปไหนวะ เอาหายไปไหนแล้ววะ วิ่งเข้าหลังตึกไปแล้วเหรอ ไอ้นั่นใครอ่ะ แล้วปืน ผมอยู่ไหนวะเนี่ย ขึ้น ยิง ไม่เป็นไรวะ มันเกิดอะไรขึ้นกับ KV2 ของผมวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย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 อย่า อย่า ยิงพลาดปะวะ ยิงสวนได้ปะ ยิงกระสุนไม่เสร็จไอ้เหี้ยพลาด อย่างนี้ต้องวิ่งไปชิงลงมือก่อน หมุนป้อมปืนกลับมาหมุนกลับมาเย้ย เย้ย เอ้ายังไม่เข้า KV1 อีก เอ้ยรถถังญี่ปุ่น ชิบหายแล้วเอ้ย ไรวะไม่ได้ดั่งใจเลย ทำไมยิงไม่เข้าวะเมื่อกี้เนี่ย ล้างแค้นแล้วกัน ไอ้คันนี้ เนี่ยก็ยิงไม่เข้าอีก ทำไมฝีมือผมมัน drop วะ ไอ้รอบนู้น KV2 อ่ะไอ้คลิปนู้นอ่ะเล่นแค่ตาเดียวก็รอบไป 6-7 นาทีอ่ะ อันนี้ยังไม่ถึง3 นาทีด้วยมั้ง เริ่มเกมใหม่รอบที่3แล้วเนี่ยแถมไม่ต้องเอาไอ้คันนี้มาช่วยเล่นอีกล้างแค้น ล้างแค้น เอาติด ยิงไม่ไป โอ้โหด้านข้างก็มีอีก เอาติดแล้ววะอ๋อเหล็ก ตายไหม เฮ้ยไม่ตายว่ะป้อมปืนมันเสียแล้ว ชนเลยนี่ อัดไปข้างป้อมอีกทีนึงปืนเสียเลยมึง ปืนเสียน้อง ยิงไปอีกทีนึง จ่อๆขนาดนี้ไม่เป็นไรอีกเออ ดอกนี่แหละเอา เพื่อนยิงมาแล้ว ทำการกวาดล้างด้วยความเร็วคันนี้ ระเบิดยังวะ เฮ้ยฝั่งนู้นก็มี ข้างหลังก็มีคันหนึ่ง ไม่เป็นไรอยู่ ไม่เป็นไรอีก แถมยังโดนลุมอีกด้วยชิบหายแล้ว ไม่เป็นไร ได้ไง หมดรอบตัว ป้อมปืนเสียด้วย แล้วกูมากดซ่อมอะไรตรงนี้โคตรโง่เลยอะไรวะ ทำไมกูทำตัวโง่อย่างนี้วะกูวิ่งมาข้างหลังเสร็จกูกดซ่อมเลย แล้วลืมไปกดซ่อมแล้วมันแล้วถังวิ่งต่อไม่ได้ KV2 มองอะไร พังไหม <laughs> จะเหลือละ ว่ายังไง ทำอะไรมึงเมื่อกี้นี้สะกิดทำไม แม่มาสะกิดเฉยเลย M10 เรียบร้อย ยังไม่ทันวะ หันตามไม่ทันด้วย ไปไหน <laughs> มันเมินหรือมันมองไม่เห็นวะ มีคันนึงกำลังมาวะ มันมาละ น้องจิ๋ว T34 ปืนพังอีกปืนพังด้วย ไม่น่าประมาทวิ่งเข้าไปอย่างนั้นเลย ไม่งั้นก็ไม่น่าตายหรอกเมื่อกี้นี้ โอ้โห แล้วกูกดมาทำไม <laughs> กดมาไงก็แพ้เนี่ย จะเล่นอีกรอบทำไมวะเนี่ยกู <laughs> แพ้เลย